สาวนะจ๊ะทุกคนค่ะ มาหาน้องสาวมื้อนี้ก็ได้ มาฮอดแล้วพี่น้องนะคะ สีฟ้ารีสอร์ทนะคะทุกคน เข้ามาหน้าบ้านน้องสาวพอดีเลย มาหาหลานนะคะ หลานน้อยเพิ่นมาปิดเทอม เพิ่นมาอยู่กับแม่เพิ่นแล้วนะคะ มาเยี่ยมพร้อมแล้วมา สาวเดือนก็มาเอาของฝากนะคะ ของฝากจากยายเพิ่นเอามาให้ หน่อไม้หน่อหมอกพี่น้องนะคะ
เอามาเลย
อย่าเสียงดัง เอ้ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง เอาออกก่อน ไม่ใช่ทั้งหมดนะ ออกก่อน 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 เอาขนมไปให้ นี่ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ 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 เอาไปแบ่ง อ่ะ ไป เอาไปแบ่งพี่กินแล้วกินด้วยกันนะ เอาขนมมาฝากแล้วกินด้วยกันนั่นแหละ ซื้อขนมมาฝากนะคะทุกคน นะ ซื้อขนมมาฝากหลานน้อยนี่เด้ หลานน้อย เอ้ย ไอ้เพชร โอ้ย ไอ้เพชร โอ้ย บักอ้าย เอาหวัดดีครับก่อนนี่ หวัดดีครับก่อน หวัดดีครับ ไปพู้นน่ะ ซื้อนมมาฝากหลายเลย เร็วๆ ไปเร็วๆ แม่สิปิดประตู โอ้โห ปิด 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 ฟ้าว อุ้ย อ้วนแท้วะ หมาอ้วนแฮงเนาะ ไป <laughs> ฮัลโหล
มากินด้วยกันเร็ว
ไป ไปกินนำกันเนี่ย ไปเอิ้นไอ้เหนือกินนำเด้อ ป้า
Remember you.
มีลูกบ่ล่ะนาง
บ่แล้ว
บ่ โอ้ little bit ปุ้มปุ้ย <laughs> Little bit little bit ปุ้มปุ้ย no no little bit ปุ้มปุ้ย เว้าหยอก เว้าหยอก อ้วนแฮง อ้วนแฮง เฮ็ดหมันแล้ว
พี่เจน
ว่าไปกินขนมลูกไป เอ้ย กินขนมเลยเร็ว
พี่เจน
บ่ต้องไปเบิ่งไส เบิ่งนี่นี่ละ หมูเด้ง หมูเด้ง
เออ ไปไปไป มา มา มานั่งนี่ เออ นี่หลานสาวนะคะ หลานสาวมาแต่สกล หวัดดีค่ะก่อน หวัดดีค่ะก่อน ค่ะ บ่สบายบ่ลูก บ่สบายบ่ อ๋อ เพิ่งตื่น
ตกเตียงสามสั่นสองเทื่อ
บ่
ครั้งที่สองหัวสะบัดตูมนี่ อุ้ย ดีใจอะ
ไปตกเตียงบ่ นอน นอนละตกเตียงพี่น้อง
ดีใจด้วยอะ
I will call for book restaurant tomorrow. I will calling book restaurant in 15 minutes.
เออ
My birthday tomorrow.
เออ เออ
You not remember my birthday?
No, she happy birthday same same นุ้ย before.
Yeah.
เออ she
I will book. I will call and book in Fisherman same restaurant tomorrow, okay? 6, around 6:30.
เออ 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 บ่นั่ง บ่นั่ง
Okay.
I was trying to help yesterday and she kept blah, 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 and I said, "Okay, you know what?
I will call.
Up to you."
Okay.
Okay.
I will call, they open
มาเล่นนำน้องสาว โอ้ย หมาเพิ่นก็ได้พี่น้อง อ้วนท้วนสมบูรณ์
เบิ่งหมูเด้ง
เออ หมูเด้ง <laughs> Beautiful นะ
Huh?
ปุ้มปุ้ยมัก <laughs> เออ เออ เป็นตาแพงพี่น้องนะ อ้วนๆ น่ารักนะคะ หมาน้อยเพิ่น เพิ่นอาบน้ำให้เรียบร้อยนะคะ คนค่ะ
ชื่อว่าบีเกน
เอา บัดนี้สาวเดือนลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะ มาถึงบ้านน้องสาวแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ
Oh.